ข้าวต้มช้างทองนะครับ ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่ช้าง
ตั้งอยู่ที่คลองสามลำลูกกา
ครับ
ถนน ชลมาศพิจารณ์
อ๋อโอเค
ที่จากทางลำลูกกาไปทะลุยังไอ
ครับ
คลองหลวงองครักษ์ได้
โอเคคือร้านพี่เนี่ยก็มีทั้งจัดโต๊ะจีนสถานที่ภายนอก
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีหน้าร้านกินที่นั่นได้เลย
ได้เลยมีโต๊ะจีนรองรับให้อยู่แล้วครั้งที่ร้านก็สามารถไปสั่งโต๊ะจีนนั่งทานได้เลย
นะครับ ครับ
แล้วก็
มีงาน
ถ้ามีงานอยากจะสังสรรค์คือไม่อยากจะมานั่งทานที่ร้านอยากจะสังสรรค์ปาร์ตี้ที่บ้าน
ครับ
ก็สามารถที่ว่าจะสั่ง เป็นไอ้โต๊ะชุดละ1,600 1,800 2,000มีทุกขนาดหมายถึงว่าเราจะแพ็คไปให้
มีทุกขนาด มีทุกขนาด ครับ
ส่งในระยะรัศมีไม่เกิน เอา5 กิโลแล้วกันนะ
อ๋อนั้นส่งฟรี
ใน ส่งฟรีส่งฟรี
แต่ถ้าไกลๆคันนี้จะไปส่งให้
ถูกต้องถูกต้องครับนี่
เพราะว่าเหมาะรถคันนี้
รับมารับวันนี้พรุ่งนี้ออกงานเลยชลบุรี
โอ้โหเป็นไงครับ
พรุ่งนี้ออกงานเลยชลบุรี
แล้วก็ต้องขอบอกว่าเมนูทุกอย่างนะครับรังสรรค์โดยพี่ช้างคนเดียวเท่านั้น
โอ้โหคุณดูโปรไฟล์ผมเลยครับดีกว่า
ครับรังสรรค์คนเดียวนะครับไม่ได้ว่าจ้าง คนอื่นทำนะครับ
ไม่เอา ไม่เอาคือ
คือพี่ช้างจะลงมือด้วยตัวเอง
จะเน้น
ถ้าออกร้านข้างนอกนะครับก็จะปิดร้านข้างนี้หรือว่าถูกต้องใช่ไหมครับ
วัตถุดิบด้วย ก็น่าจะปิดแหละครับเพราะบางทีไปมันเนี่ยอย่างชลบุรีเงี้ย30โต๊ะเงี้ยเนี่ย
ครับ ครับ
จะเทสวัน ครั้งแรกเลยเนี่ยออกไปนี่
แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่พี่ช้างเป็นคนจีนนะแต่ไม่ใช่ว่ามีแต่อาหารจีนนะครับพี่ช้างทำได้หมด
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เพราะว่าทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก
โอ้โหจริง
<laughs> ครับ
อยู่เมืองนอกก็ตั้งเป็น10 20 ปี
เมนูในนี้นะครับต้องบอกว่ามีเป็นร้อยนะครับแฟนเพจที่ติดตามรถดีเดย์นะครับหรือว่าแฟนเพจช่องทาง YouTube นะครับที่ติดตามดีเดย์อยู่หรือติดตามผมอยู่นะครับใครสนใจอาหารนะครับ
ยินดีครับผมยินดี
แวะผมแนะนำเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแน่นอนแล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วยนะครับ
ยินดี ยินดีครับยินดี รับรองได้ว่าถูกกว่าที่อื่น
โอเค
เพราะที่อื่นนี่จะต้องมีค่าขนส่ง
ครับ
แต่ของผมเนี่ย ไม่เคยเก็บค่าขนส่งของลูกค้าไม่มีแล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณาให้
ไม่มีโอเคไม่มีบวก โอเคครับวันนี้พี่ช้างเอารถคันนี้ไปทำมาหากิน
ใช่ครับ
มาออกรถวันนี้พี่ช้างใช้เงินกี่บาทครับ
ใช้เงิน0 บาทครับ
<laughs>
ใช้เงิน0 บาท
ใช้เงิน0 บาทนะครับไม่ต้องมีเงินออกรถ
ครับ ไม่
แล้วของ
มีดาวของที่ให้เยอะแยะไปหมดเลยมากมาย
โอเค
รวมทั้งเดี๋ยว ต่อทะเบียนตามท้ายไปอีกตามตูดไปอีก
โอ้โห ตามตัวบีกระทะผ่าก็เปลี่ยนให้
ใช่ เปลี่ยนให้
น้ำมันก็เต็มถัง
เต็มถัง
ประกันจัดให้หมด
จัดให้หมดจัดให้เต็มที่แม้กระทั่งฉุกเฉิน
ทุกอย่าง ไม่มี ดูแลอีก1 ปี
ดูแลอีก1 ปี24 ชั่วโมง
โอ้โหไม่มีป้ายแดงให้นะผมว่าเลย
นั่นแหละป้ายแดงก็ยังไม่กล้า
ผมอยากพี่ช้าง เสนอความประทับใจหน่อยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างครับนิดเดียว
คือคะแนนเต็ม100ให้120เอางี้ดีกว่า
<laughs>
คือทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณหนุ่ยจัดการให้คือทุกอย่าง
ครับ อืม
ทุกอย่าง วันเดียวผ่านจบ
โอ้โหวันเดียวผ่านไม่ต้องใช้เงิน
เบ็ดเสร็จ ไม่ต้องวันเดียวผ่าน
ก็ ขอบคุณพี่ช้างจริงๆผมขอบคุณมากจริงๆนะครับที่มาใช้บริการกับผมนะครับแล้วก็ขอรถคันนี้
ครับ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  ต้องขอบคุณคุณหนุ่ยด้วยแหละคุณหนุ่ยดูแลให้ทุกอย่าง
<laughs>
ทุกอย่างครับทุกอย่างเรื่องจริง
ครับ
มาได้เลยเต็นท์รถนี้มาได้เลย
ครับ
การันตี
ของจริง
นี่ของจริง เจอจริงๆนะ
<laughs>
ไม่มีเมคไม่มีอุปโลก
ครับ
นี่ของจริง
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมตื้นตันใจนะครับ
ครับ นี่ของจริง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 ครับครับครับ
ขอบคุณมากๆพี่ช้างครับก็ขอให้พี่รวยแล้วรวยอีกขึ้นรวยอีกนะพี่
รวยก็ต้องมาเอาอีกอ่ะเพราะมันคันเดียวมันไม่พอ
อ้าวขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
มันก็ต้องมาเอาอีก
โอเคก็
ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณช้างครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ